ป๊าดเจ๊กะต่าใหญ่มาพ้อเห็ดปวกพี่น้องจ้าจักสิน้อยสิหลายส่ำใดบ่ฮู้คือกันแล้วเนาะหมู่นี่เนาะเห็ดปวกใหญ่พี่น้องเห็ดปวกจ้า งามคักเนาะจ้ะเฮ้ย โอ้
ดอกเดียวเลยเลย
ดอกเดียวเอเล่เลยแล้วเอาเห็ดเพิ่งไปไว้ไหน
ตรงนี้
เหรอ
สองกระตา
เฮ้ยโผดท่ายโผดท่ายโผดท่าย
เฮ็ดอันนี้
เจ๊กะต่าใหญ่สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเลาะหาเห็ดปวกจ้ะ มาเลาะอยู่ป่าบ้านเปือยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกห้าแล้วพี่น้องจ้าจักสิมาประมาณจังใดไปลุ้นไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิได้จักหมู่นำเขาบ่ไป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 เฮา ป๊าดพี่น้องดอกแรกแหกหมานได้เห็ดเผิงหวานเด้อจ้ะ พี่งามๆเลยจ้ะ เห็ดไข่เขียวจ้า มามาเห็ดไข่อีกจ้ะพี่น้องเห็ดไข่สองดอกจ้า อยู่ในโพนนี่แหละ เฮ้ยดอกเห็ดเนาะ มันมานเด้อพี่น้อง เห็ดก็ได้ปีนโพนเอาพี่น้องอยู่ทางปลายโพนพี่ เหลือตาพี่น้องเพิ่นได้บานอยู่ พออีกแล้วจ้ะ ไปเอาอีกโพนเนาะจ้ะข้างหลัง กันเลยพี่น้อง เห็ดไข่โพน หอมหอม พุ่นน่ะดอกเพิ่น อีกจักดอกจ้ะโพนนี่ละ โอ้ดอกงามๆจ้ะตั้งเจ้าโคอยู่พี่น้อง เห็ดไข่จ้ะ หลายดอกอยู่เด้เนาะจ้ะ โพนอยู่นี่สองสามหน่วยมีสุโพนเลยจ้ะ นี่ โพนละดอกสองดอกเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ดอกเห็ดพี่น้องทางพุ่นดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ แสบๆเลยเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเลยเพื่อให้ผึ้งเขากำพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันดอกเนาะพี่น้องแต่ละบ้าน เห็ดผึ้งเขากำก็เอิ้นอยู่บ้านเพิ่น เห็ดปวกหมู่หนึ่งพี่น้อง บ่มีหมู่สองเลย เห็ดปวกขาดำจ้ะ ลงมาก็พอแต่ของดำๆขาวๆเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเห็ดผึ้งเขากำเห็ดไข่เห็ดเขาจีของดำทั้งนั้น ตับเต่าดอกนี่เป็นดอกที่สองจ้ะ กำลังงามเนาะจ้ะ เข้าป่ามาก็มาเฮ็ดไข่ดีบ่หยอกเลยจ้ะพี่น้อง ทานเห็ดทานจ้ะ เห็ดทานก็ออกอยู่เนาะ กำลังเริ่มมันมันแห้งพี่น้องเห็ดทานก็เลยเริ่มออกอีก อู้เห็ดตับเต่าดอกนี่นุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง ยอดเลยจ้าสวยๆเลย ป๊าดเจ๊กะต่าใหญ่มาพ้อเห็ดปวกพี่น้องจ้าจักสิน้อยสิหลายส่ำใดบ่ฮู้คือกันแหล้วเนาะหมู่นี่เนาะเห็ดปวกใหญ่พี่น้อง พี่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  ป๊าดติโถพี่น้อง แตกปานเห็ดเพาะโลดจ้าพี่ นั่นกำลังสิขึ้นจ้าป๊าดมาแล้วมาแล้วพี่น้องจักสิน้อยสิหลายส่ำใดบ่ฮู้โพนนี่ ป๊าดเกิดมันย่างก่ายตัวเนาะ เฮ้ย เป็นหลายเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งติละพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ หาอีกเป็นคนเด้อ ป๊าดติโถพี่น้อง กำลังขึ้นพะวอไปแว่ ขึ้นคนบ่ทันหลายจ้ะอยากอยู่ปานเห็ดเพาะจ้ะพี่น้อง เสียบจะดุจิดิขึ้นเห็ดกำลังออกจ้ะ คันว่าสิเว้าเป็นพี่น้องมันแตกอยู่คือเห็ดเพาะอีหลีได้ล่ะนี่ เห็นอยู่บ่นี่ เห็ดตับเต่าก็เพราะเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้องนี่โพนนี่ เห็ดปวกก็เพราะเห็ดปวก ขาเลิกส่ำใดน้อยเนาะเบิ่งก่อนดอกแรกแหกมันจ้ะพี่น้องเห็ดปวกหมู่นี่ป๊าดขาหักจ้ะพี่น้อง <laughs> งามงาม อุ้ยขา เห็ดงามๆก็สิขาหักขาเพเบิด กำลังออกกำลังผลเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิงามกว่านี้แหน่จักหน่อยสิยาวกว่านี้แหน่เนาะพี่น้อง สั้น ดอกกำลังผลปลายแหลมขึ้นมาจ้ะ ดินแก่นแฮงพี่น้องขาหักเบิดขนาดบ่ได้เอาเลิกเด้นี่ แก่นพะโล้เนาะพี่น้อง ขย้อนแทงออกเนาะ เฮ็ดก็ได้ โอ้ยดินแกนคักพี่น้อง เดี๋ยวสั้นๆหนึ่ง จะบุจิบิอยู่เนาะจ้ะ ขาบ่ยาวดอกพี่น้อง ดิน แก่นๆบาดนี้เห็นบ่ ว่าแต่งานเนี่ยก็หักโอ้ย ขาก็เหียนๆ แก่นดินแก่นพะโล้ มาลุ้นซะข่อยเนี่ยสิเก็บแล้วบ่นี่ <laughs> โอ้ยใส่ล่ะ บ่ขึ้นจ้ะ ดึงก็บ่ขึ้นที่มันแก่นคักพี่น้อง เพิ่นเพิ่นย้านเห็ดปวกกันบ่พี่น้องมันเสียงโฮแซวกันอยู่พู้น งัดถูก เครือไม้ สู้ฮอดกล้องพี่น้องเอ้ย มีฮอดมดลิ้นบาดนี้ เอาแข่งกับมดลิ้นพี่น้อง ก็สิรุมกัดข้อยอีหลีเดะ สิเอาได้บ่บาดนี้ มดลิ้นมาหาล่ะ <laughs> โอ้ยคือเป็นอุปสรรคคักแท้น้อพี่น้องจ้า หมดลิ้น ออกบ่ได้จ้ะ หมดลิ้นหลาย <laughs> เอาบ่ได้ หมดลิ้น หมดลิ้นกับพ่อหมดลิ้น พี่น้องโพ่นแกนกับพ่อโพ่นแกน ขออภัยในความซ่าเด้อ แม่นมีพี่น้องเพิ่นมาแย่งก็บ่ได้นำเพิ่นดอกคือ หมดลิ้นหลายแฮง พุ่นน่ะดอกเห็ดพี่น้อง เขามาเก็บบ่ได้อยู่หิมมูลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พามาเก็บอยู่ป่าบ้านเปือย อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะพี่น้อง มึงแน่ล่ะ ความแก่นของโพน บ่ทันได้ขุดเท่าใดอยู่เซาหามๆแล้วจ้ะพี่น้อง หมดลิ้นก็หลายพอหมดลิ้นบาดนี้เอ้ย บ่หนาแน่นเลย บ่ทันได้ออกดีบ่ทันได้ออกคักเนาะพี่น้อง มันเป็นน้ำหวายอยู่ก็มี โอ้ยขาดจ่อย งามเลยจ้ะ จ้ะ ใส่ล่ะขาเพิ่นอยู่ทางใดล่ะ สุดยอดของความแก่นเลยพี่น้องซับหม้องใดก็บ่เข้า พี่ สิเอาใดบ่ บ่ได้ซุนเนี่ยก็หาขาเพิ่นน่ะ แน่พี่น้อง ตุบุติบิเลย บ่มีติ่งเลยดอกเห็ดก็ได้ อุ้ยมึงแน่ ขา เซาหามๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ ตะปุตะปิเลยจ้ะ ไป ขาหักเบิดละพี่น้อง พูนดอกเห็ดพี่น้องเอ้ยตอนซ่อน สิแกนซ้ำใด เอาขาใดบ่ โอ้ยบ่ขยับเลยจ้ะพี่น้อง อ้าสุดยอดเลยว่าขี้ดินนี่นะ ขี้ดินโพนนี่ บ่ติ่งเลยพี่น้อง ป๊าดติโถ สมาคักมาแหน่แท้ดอกเห็ด ใส่กระตากันพี่น้อง โอ้งามๆเลยพี่น้องจ้ะ โพนนี่บ่เคยเห็นออกจักเทื่อพี่น้องปีนี้จะได้ค่อยมาออกบุ แขนอันตันตะปุติปิ ดอกก็ตะปุติปิอยู่เนาะจ้ะ เริ่มออกใหม่คือกันเห็ดตับเต่าก็ดี อุ้ยบ่น่าเชื่อเนาะจ้ะยังสิเหลือเขาอยู่เห็นห้อยเคียเขาจนแตกเบิดพี่น้อง อ่ะงัดมาก่อนพี่น้อง เบิดติโถงามบ่ ขาตัดแข้งแล้วก็ใส่กระตาเท่านั้นตัวเนาะจ้ะ สองดอกจ้ะเทิงอีกดอกหนึ่ง งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ อืม เห็ดข้าวจีจ้ะ แกงแล้วดำปิดปีเลยล่ะปานทานพี่น้อง เอ้ยงามเนาะจ้ะ สุดยอดเลย อ๋อๆเลยจ้ะนี่ นี่นานแหละ สวยอีกแหละ เห็ดขาดำจ้ะพี่น้อง สองดอกได้อยู่นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ กินได้ทั้งสองดอกเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จะเป็นเห็ดเผิงเขา ดอกนี้เป็นเห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง แต่ว่ามันดอกเฒ่าแล้วสิบ่เอาเนาะจ้ะ เอาไว้เป็นเสือต่อไปซะ เห็ดเผิงเขากำจ้ะ อุ้ยงามแฮงดอกนี่ อีกดอกจ้า เผิงเขาจ้ะ อยู่นี่เคยได้สามสิบสี่สิบดอกพุ่นเด้อจ้ะ นี่เห็นดอกเดียวนึงมื้อนี้ ใส่อีกดอกใส่กระตา ดอกนุ่มๆจ้ะ เห็ดเผิงเขาจี แกงแซ่บๆยำปุดๆเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแล่ โพ่นนี่หลายดอกเลยจ้ะ ออกใหม่ก็มี ดอกน้อยๆเพิ่นเคลียร์หลุมบ่นี่ อืมงามเลยจ้ะ ว่าแม่นเห็ดหน้าแหล่ล่ะพี่น้อง มาลุ้นกัน อีหลี ตุปุติปิเนาะพี่น้อง ดอกจั่งซี้กรอบดีปานหยังล่ะ สองดอกงามๆ ผึ้งข้าว อุ้ยดอกงามๆเลยเนาะจ้ะ น่ะ ตุปุติปิเลย เอาอีกดอกจ้า เฮ้ยเห็ดหน้าแหล่งามคักจ้ะ สองดอกจ้ะเห็ดละโงกเหลืองจ้า งามๆอีกแล้วจ้า เห็ดตับเต่าจ้า สวยๆเลย อุ้ยงามแฮะ จูมมันจ้ะ เอาได้บ่เนาะดอกนี่ เอาเอาก็เอา ตะเปาะแตะแปะ สวยหรู ดูดี ดูแพงจ้า เบิ่งแหน่ เหลือหลอดตาพี่น้องเพิ่น สองดอกคุณพี่น้องเหลือตาเพิ่นจังได้ เบิ่งล่ะ
ป้าดอกเห็ดปวกคือแถวใดเก็บแถวใด
เก็บแถวนี้ติ
เก็บแถวนี้มัน
เด้อ บ่ได้อยู่มูลมันขาสั่นๆเบิ่งละเจ้เบิ่งล่ะ
มื้อนี้ลาลอยมื้อนี้ลาล้างแห้งมื้อนี้
เฮ้ยมันใส่ได้เห็ดปวกอยู่เลย
บ่ ปฏิว่าตัวนั่นได้สี่ห้าดอกกัน
ได้อะไร นั่น
ขี่เก่าเพิ่นพี่น้องโอ้ย
เอ อ แสดงว่าแสดงว่าทั้งพี่น้องทั้งผุนได้หลายแฮงเต็มกระตาเลยบัดติ
นายนาย
นี่อรุณนี่จ้ะพี่น้อง เป็นเครื่องเป็นเคงเลยเฮ็ดเพิงเขากำ โอ้เห็ดถ่านตัวนี่ ได้ข่าวว่าพี่น้องมานำกันบัดนี้เห็ดปวกเต็มตาแต่ลงมาแล้วพี่น้องจ๋าเบ้อจะเป็นหมานคักเนาะ ได้กระตายใหญ่กับยางแยกมาทางหนึ่งเพิ่นก็ได้ทางหนึ่ง เฮ้ยเห็ดปวกิ
เบ ดแต่แต่คืองามคักแท้
เนาะ ตัวนี้กำลังพอป่ะจ๊ะนี่ อืมขนาดซ้ายแล้วเนาะยังเหลือเพิ่นอยู่ยังเห็นมีอยู่ เอาพี่น้องเคลียร์ขุดขุดเอางัดงัดไม่งัด โอ้ย
งานงานแหละให้ดินมันนองมันค่อยสิขวดได้
นั่นนั่นนั่น
แห้ง
เนาะป้าดติโถ มันเคยออกอยู่เด้หมูอยู่นี่นี่
เบิ่งน่ะได้แล้วบ่ได้กระตายใหญ่นั่น
ได้หมูหนึ่งจ้าเอออย่าฝากซับมือกันเด้อว่าซั่น เอ้ย
แย่นี่บ่
เราสิปลูกบักพริก ดอกงาม
เออเจ้าก็งามคือกัน
งามอยู่นกเขาสวงตาแม่ไปสันละ น้องสิพาออกจากป่าละจ้ะ ได้เห็ดน้ำเพิ่นอยู่หมู่หนึ่งพี่น้องจ้ะย่างหาเห็ดปวกหลายเห็ดอื่นก็บ่ได้เก็บแล้วพี่น้องมื้อนี้เครื่องตาเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ได้แกงใหญ่เตยพี่น้องพี่น้องจ้ะไปถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายกะตาใหญ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ